คงจะมีบ้างกับบางวันที่หมดพลัง บอกไม่ถูกว่าความรู้สึกแย่ๆมันหลั่งไหลมาจากไหน บอกไม่ถูกว่าทำไมถึงรู้สึกสิ้นหวังกับทุกอย่างในชีวิตรอบๆตัว บอกไม่ถูกว่าจะทำยังไงให้ความรู้สึกแย่ๆนี้จางหายไป รู้แค่เพียงว่าทุกความรู้สึกมันมีที่มาที่ไป และทุกความรู้สึกมันก็จะผ่านไป ไม่ว่าจะรู้สึกแย่แค่ไหน ไม่ว่าจะสับสนวุ่นวายสักเพียงใด อย่าพยายามผลักไสในทุกความรู้สึก จงมองย้อนกลับมาที่ตัวเอง ว่าทุกๆความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เรารู้สึกยังไง คิดในแง่ดีหรือแง่ร้ายมากขนาดไหน แล้วหาจุดเปลี่ยนจากรู้สึกแย่ เพราะคิดถึงบางสิ่งก็จงเปลี่ยนไปคิดถึงอีกสิ่งที่รู้สึกดี รู้เท่าทันความรู้สึกตัวเอง อย่าหลงคิดไปตามความรู้สึกแย่ๆ แต่จงแปรเปลี่ยนความคิดไปหาสิ่งที่รู้สึกดี ในทุกความรู้สึกจะจางหายไป เพียงแต่ต้องอดทนและฝึกฝนจิตใจให้อยู่กับความคิดในด้านที่ดีอยู่เสมอ จิตที่คิดใฝ่ดี จิตที่คิดในด้านสว่าง จิตที่คิดในด้านสร้างสรรค์ จะนำพาสิ่งที่ดีเข้าสู่ชีวิตเราเสมอ